โอ้โห
เทพีแห่งเห็ดนะครับดูกำลังสวยูความสะสวยเห็ด
ดูดูด
ตามงกง เห็ดละโงก เทพีแห่งพงไพร
โอ้โห
งดงามหนักหนาดูนะครับ มีดอกไม้ประดับด้วย
โอ้โห
อ่า ดูดอก
สวยมา
ดอกหญ้า
ก
อยู่ติดกับ ราชินีแห่งป่ายามนี้
โอ้โหสวยจริงๆ
นะ เห็ดแห่งพงไพรนะครับราชินีแห่งป่า อ่า ปัญญาแห่งคนเสาะหาเห็ด
ลุงเจออีกเหรอ
เดี๋ยวถ่ายดอกไม้ก่อน ดูความงดงามแห่งป่า แสดงว่าจะได้ก็จะย้อมละอีแหละจะปิกละอีแหละ โอ้เดินกลับ วกนะครับเดี๋ยวเขาจะเลี้ยว กลับ รางวัลแห่งความตั้งใจก็ได้ค้นหาบค้นหาบ ดูต้นไม้ครับ ไม่เหียงไม่ตึง ไม่แงะไม่เป่า งดงามหนักหนาธรรมชาติสรรสร้างมา เป็นแหล่งอาหาร ระบบนิเวศ เอื้อซึ่งกันและกัน น้อมนำสายตาท่านมานะครับบ่านวยกั๊ก มาโละเก็บเห็ดพร้อมโดยวิทยากร ครับกลัวหลงป่า วันนี้ก็ปล่อยอิสระเสรี นะครับไปสักพักต้องเอิญห้องหากันกลัวหลง ก็เลยบอกเจ้าตีเจ้าทานเจ้าป่าเจ้าเขาลูกหลานมาแอว เพื่อมาศึกษา ขอความรู้นะครับโดยเฉพาะขอเฮ็ด บางคนก็บอกหูขี้มีดังอย่างอะนะครับมาดูความงดงาม แห่งภูเขา เอื้อเสมอ นี่ฮะถ้าเหน็ดเหนื่อยก็มานั่งพักตีก้อนหินนี้สะดวกสบาย นี่ครับถือว่าเป็น ป่าเอื้อคน คนกับป่าอยู่ด้วยกันได้ครับอยู่ด้วยกันได้ นี่ รางวัลของความขยัน นะครับ ดูนะครับ ต้นไม้ใหญ่ ความสวยงามแห่งป่า รอให้ท่านมายนชมความสวยงาม ดูครับ เถาวัลย์ งาม พันขึ้นไปสู่ต้นไม้สูง เป็นการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ยาหาเห็ดไวมากเลยไปถึงไหนอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเขาก็จะเดินลงไปกันละนอกลับนะครับ พรุ่งนี้มาใหม่มะรืนนี้มาใหม่ ดูความงดงาม ของธรรมชาตินะครับรังสรรค์ไว้ มีม้านั่ง มีโต๊ะกลาง นะครับ รับประทานอาหาร ดูนะครับว่าธรรมชาติบางครั้งเป็นใจให้แก่ พวกเรา สวยสดงดงามอยู่เสมอนะครับ สบายใจ อากาศดี กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามแกรายการบ่านวยกั๊กกินนะครับเนอ คลิปนี้เดี๋ยวเขาก็จะปิกละนะครับ งดงามครับงดงาม ช่วงฤดูเดือน สิงหา นะครับเห็ดดิน เห็ดละโงก เห็ดแดง จะมีหลาย ช่วยกันพอนะครับ ช่วยกันพอ จะมีกอ ร้อยเคลียร์นะครับแสดงว่าคนอื่นเอาไปแล้ว เนาะ คนอื่นเอาไปแล้วนะครับ เขาก็จะต้องหา การหาเห็ดนี่ก็แล้วแต่ดวงตัว ความสามารถ เฉพาะตัว ต้นไม้งดงามเสมอ โอ้ เห็ดอยู่นี่มันน้อยหลายนี่นักแต่นักว่าหรอ เนี่ยอยู่นี่เป็นสิบดอกสาวดอกคุณหรอ ฮะ เนี่ยมันน้อยน่ะ แต่ออกนี่เป็นสาวดอกคุณน่ะ บ่ใจเฮ็ดไอ้ที่เมื่อกี้ เนี่ย เนี่ย
นั่นนะ
เห็ดตามงกงนะครับ
ไม่ใช่
อันนี้เห็ดอะไร
คนละพัน
อ่ะ
คนละพันกัน
มันหายากของหายากเนาะได้ดอกเดี๋ยวก็ยังดีครับคนรางวัล
แอน แอ นแอนแอน แอนแอ
ของความเหนื่อยยากของคนบ่เคยเก็บเลย
น เด
เอาล่ะ
เห็ด
เห็ด อะไรบ่ฮู้บ่ทราบนะครับ แต่ว่างามหนักหนาเห็ด คิดว่าเห็ดมีพิษ ดอกไม้งดงามดอกดิน ดอกดิน เอาละครับเก็บเล็กผสมน้อย เก็บ เก็บเลย ยืนเลย ยืนเลย เอออันนี้เป็นห้องเห็ดอย่างนี้
เห็ดแดงค่ะ
เห็ดแดงแรงฤทธิ์
แดงเห็ดแดง
มาดูเห็ดแปลก เป็นห้องเห็ดอย่างบ่ฮู้ที่มันแปลกดีเนอะนะครับ ธรรมชาติสามารถรังสรรค์ความแปลก หมู่เฮาได้พอได้ก้อยกันมา
เห็ดสวยเนี่ยไม่มีนั่งสมดป่าที่จะเจอนี่นะ
ฮะ มัน
แต่รู้ว่าเห็ดกินได้ยายบอก
น่ะกินได้กินได้ก็เอามา
ยายบอกว่าเห็ดกินได
เดี๋ยวเอาตะกร้าเห็ดมาวางวางใกล้ๆกันนี้โอเค
้ เห็ดกินได้ค่ะ
จัดวิว ดูนะครับ
เห็ดกินได้ ดูการเกิดของเขาสิโอ้ยมีสปอร์เยอะเลยเนี่ยแสดงว่าจะเกิดอีก
โอ้โหเออ แม่นอ่ะ
เขามีสปอร์เยอะแยะเลย
ช้อน ช้อนขึ้นเลยเอา
ดีเด่นเด่นเด่น
เอ๊ะมันกินได้น้อยแน่นอ
ได้ได้นี่
โอเคอ่ะเอาขี้ดินออก
ได้เพราะเห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งแดง
วิทยากรว่ากินได้ก็กินนะครับถ้าวิทยากรว่ากินไม่ได้ก็ห้ามไปเด็ดขาดโอเค
นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ออก
เอาล่ะ
กันเลย
วันนี้
เอาสปอร์ไว้
ทีมเฮ็ด
เอาสปอร์ไว้ให้เขา